เคเค ออโต้พาร์ท ร่วมกับบริษัทในเครือ จัดทำบุญประจำปีอย่างยิ่งใหญ่ นำมหรสพ ลิเก ดนตรี สร้างความบันเทิง ท่ามกลางนักการเมืองท้องถิ่น นักธุรกิจ ร่วมแสดงความยินดีคับคั่ง ที่บริษัท เคเค ออโต้พาร์ท 11 หมู่ 7 ตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี นายรัฐนิน อาทิธนิกธนวัฒนะ ผู้บริหารบริษัท เคเค ออโต้พาร์ท พร้อมด้วยครอบครัวอาทิธนิกธนวัฒนะ ได้จัดงานบุญประจำปีบริษัท เคเค ออโต้พาร์ท และบริษัทในเครือ ประกอบด้วยบริษัท เคเค อินเตอร์กรุ๊ป 1191 จำกัด บริษัท BP Mini Home สาขาพัทยา และร้านส้มตำทบ.อุบลราชธานีสาขาพัทยา โดยได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน 9 รูป จากวัดโป่ง มาเจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพลเพื่อความเป็นสิริมงคล และความเจริญรุ่งเรืองในการดำเนินกิจการของบริษัทและพนักงานค่ะ โดยมีแขกผู้มีเกียรติร่วมแสดงความยินดีมอบกระเช้ากันอย่างคับคั่ง อาทินายปรเมศ ธัญลักษณ์ภาค กรรมการสนามกอล์ฟพัทยาคันทรีคลับ นายสกฤตยงศิริ กรรมการหมู่บ้านประชาสุข และเนทีฟคอมมูนิตี้มอลล์ฉะเชิงเทรา นายปรเมศ อานามาน ประธานกรรมการบ้านจัดสรรในเมืองพัทยา นายอธิบดีบุญชารี หัวหน้าศูนย์ข่าวบางกอกทูเดย์ภาคตะวันออก บรรณาธิการหนังสือพิมพ์อาทิตย์บูรพา เพื่อนสนิทญาติพี่น้อง และพนักงานเข้าร่วมงานค่ะ สำหรับงานทำบุญประจำปีบริษัท เคเค ออโต้พาร์ท และบริษัทในเครือ จัดขึ้นปีนี้เป็นปีที่ 7 ซึ่งจัดขึ้นสุดยิ่งใหญ่ โดยได้มีการจัดมหรสพ ลิเกวงบ้านโปเต้สุคนธนา และการแสดงวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำ เด่นชัยวงสามารถ กุ้งสุภาพรสายรัก ที่มาสร้างบรรยากาศความสนุกสนานให้กับผู้ที่มาร่วมงาน พร้อมจัดให้มีการรับประทานอาหารร่วมกันแบบโต๊ะจีน ด้วยบรรยากาศที่เป็นกันเองและอบอุ่น ทั้งนี้สำหรับห้างหุ้นส่วนจำกัด เคเค ออโต้พาร์ท เป็นบริษัทนำเข้าและส่งออกชิ้นส่วนรถยนต์ทุกชนิด ทั้งในและต่างประเทศ ดำเนินกิจการมานานกว่า 9 ปี จนเป็นที่ยอมรับของคนในวงการยานยนต์ นอกจากนี้ยังมีบริษัทในเครือ ประกอบด้วยบริษัท เคเค อินเตอร์กรุ๊ป 1191 จำกัด เป็นบริษัทจำหน่ายน้ำปลาร้าดาวบ้านดอน พร้อมทั้งยังมีร้านส้มตำทบ.อุบลราชธานีสาขาพัทยา และบริษัท BP Mini Home สาขาพัทยาอีกด้วย